And it went like this, say, oops, I got ninety-nine problems singing bye bye bye. Hold up.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิม วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Makeover Run ดูสิ โอ้โห ร้องไห้ใหญ่เลย โดนแกล้งหรือเปล่า ดูเหมือนว่าสาวๆข้างหลังนะคะ เขาจะหัวเราะเยาะสาวของเรา เพราะว่าไม่ได้อาบน้ำงั้นหรอ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ ฉันจะอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็แต่งหน้า สวยให้ทุกคนดู นี่นะ ฉันแต่งหน้าแล้ว ใส่กระโปรงสุดเก๋ เก็บเพชร แล้วก็กุญแจ เฮ้ยหนุ่มๆ เป็นไงบ้าง ว้าว สวยมากๆเลยครับ จุ๊บจุ๊บอุ้ยตายตายดูสิยายคนนี้สวยขนาดนี้ได้ไงกัน ใช่ใช่หมันไส้จริงๆเลย ดูสิ สกปรกสกปรกทำไมถึงไม่อาบน้ำกันนะ กลิ่นก็เหม็นหึง <laughs> ทำไมมีแต่คนว่าฉัน เอาล่ะ ตอนนี้เราจะต้องพาเธออาบน้ำแต่งตัวนะคะปรึ๊บ <laughs> อาบน้ำแล้ว ใส่เสื้อ นี่ สีชมพูสดใส แต่งหน้า แต่ดูเหมือนว่ากระโปรงจะเหม็นเน่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บกระโปรง เอาที่แบบนี่เลย สวยๆ เรียบร้อย รองเท้า boyfriend ฉันมาแล้วค่ะ <laughs> ดูเหมือนว่าเธอจะอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยหอมฉุยมาแล้วนะคะ ดูสิสาวๆสามคนข้างหลัง พี่ฝนคิดว่าเขาคงไม่ชอบเราเอามากๆเลย เพราะฉะนั้นนี่เลยจ้า เราต้องเปลี่ยนตัวเองบ้างนะคะ เพื่อใครล่ะ เพื่อตัวเราเองไง นี่เลยชึบ เอาล่ะ เก็บกุญแจ เดเปลี่ยนทรงผม นี่เป็นสาวผมบลอนด์แสนสวย เอ้ย ถ้าเราเก็บผิด นี่ไง เราก็จะแบบไม่สวยนะ แต่ดูเหมือนว่าดูซิ boyfriend จะคิดว่ายังไง โอ้ ถึงคุณจะไม่แต่งหน้าแต่งตัว ผมก็รักคุณครับ ว้าว หวานแหววจังเลย นี่เห็นไหมแสดงว่า boyfriend เขารักเราที่เป็นตัวเราจริง ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนแปลงเพื่อตัวเราเองด้วยกันแล้วกันนะ ดูสิ ว้าว ถ้าเราสามารถเปิดแล้วเจอชุนหลี นั่นหมายความว่าเราจะเปลี่ยนแปลงเสื้อผ้าได้นะคะเนี่ย เอาล่ะ เดี๋ยวพี่ฝนจะลองเปิดดูปึ๊บ ได้แล้ว เย้ เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้น ถ้าเราเปิดได้ชุนหลีปุ๊บ เราจะลองเปลี่ยนเสื้อผ้าดูนะคะ คิดว่าเขาจะมีให้เราเลือกด้านในนะ นี่ไงแบบ special นี่ ได้ชุนหลีมาจริง ๆด้วย มา ดูซินั่นไง เสื้อผ้าของชุนหลี เอาล่ะ เราจะต้องเก็บปึ๊บ
Wow.
ได้แล้ว นี่กางเกงนี่เป็นนักรบฟึบมาแล้วจ้า นี่ น่ารักมากๆเลย อาบน้ำด้วยนะคะ แล้วก็เก็บกุญแจ เยี่ยม รองเท้า แต่งหน้านี่เดินเฉิดฉาย ไฟส่องกันเลยทีเดียว เรียบร้อยเก็บให้หมดปรึ๊บ makeup เอาล่ะ boyfriend ฉันมาแล้วค่ะ เย้ในที่สุดเราก็สามารถผ่านด่านมาได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บเลเวลเก็บรองเท้ากันต่อดีกว่า ตอนนี้พี่ฝนอยู่ในเลเวลห้าแล้วค่ะ ว้าว เขาเปลี่ยนด่านให้เราด้วยนะคะ ดูเหมือนว่าเราจะอยู่ที่ชายหาดมาลดีฟนี่เลยโหวิโดนโคลนอะทำไงอะเสื้อผ้าหายไปเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บใหม่ดีกว่า นี่ ได้เสื้อแล้ว ข้างหน้ามี makeup ต้องรีบเก็บ ชึบ ชึบ ได้แล้วมีเพชรด้วย แล้วก็กางเกง เรียบร้อยเดินเฉิดฉาย เอาละค่ะ เราสามารถผ่านด่านมาได้แล้วนะคะ เราไปเล่นกันในเลเวลต่อไปกันดีกว่าค่ะ ต่อไปเป็นเลเวลหกจ้า มา เรามาเก็บเสื้อผ้าหน้าผมกันดีกว่าค่ะ มา อันนี้เป็นกางเกง ได้แล้ว เรียบร้อยนี่ใส่เลย เก็บเพชร แล้วก็อาบน้ำสักหน่อย แต่งหน้าสักนิด รับรองว่าสวยแน่นอนวืบนี่ เดี๋ยวขอขอเก็บทรงผมก่อน ได้แล้วจ้า ชุดหลีมาแล้วค่ะ นี่อันนี้ต้องหลบ จุ๊บนี่อาบน้ำ เก็บเสื้อ เย่รองเท้า นี่เราเหลือ makeup อย่างเดียวจึ๊บอุ้ยอุ้ยโอ้ย เก็บไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร นี่เราครบเซตแล้วนะคะ ว้าว ข้างหลังก็ยังไม่ค่อยชอบขี้หน้าเราเท่าไหร่นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ฝนขอไปเลเวลเจ็ดดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราสามารถเปิดกุญแจแล้วพี่ฝนก็สามารถเก็บมานี่เลยฮันนี่ควินโอ้โหฮันนี่ควินในนี้เรา เรานี่เลือกเป็นแบบตัวตลกเนาะ น่ารักมากๆแน่ๆเลยจ้า มา ไปกันต่อ เก็บรองเท้าก่อนเลย นี่ เอ้ย ดูเหมือนว่าจะมี boyfriend มาเพิ่มนะคะ มาทำอะไรเอ่ย โอ้ มันมีขี้โคลนเขาเสียสละเสื้อให้เราค่ะ ให้เราเดินข้ามไป โอ้โห สวยและเป็นแบบนี้เลย เยี่ยม มีคนคอยช่วยเหลือ เอาล่ะ ปรึ๊บ เรียบร้อยได้แล้ว ปรึ๊บ อ่า เก็บกุญแจ เอาไม่ทันน่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเลเวลต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ เลเวลที่แปดแล้วนี่ ดูเหมือนว่าจะมีเหมือนกับเป็นด่านอื่นๆที่แทรกเข้ามาให้เรานะคะ เป็นแบบยังไงอะเขาเรียกว่าสิ่งกีดขวางนะเอาล่ะ ได้แล้ว ปึ๊บ ข้างหน้าน่าจะมีสิ่งกีดขวางอีกนะคะ ตอนนี้เราต้องการนี่เหรอ อ๋อ ต้องการหมวกอันนี้เหรอ อ๋อ แล้ว boyfriend จะตามเรามา โอเคจ้ะ เก็บเสื้อ แล้วก็ makeup นี่ อ๋อ ถ้าเราแบบขึ้นไปเอาฝักบัวใช่ไหม เขาก็จะคอยเอาเสื้อมาวางไว้ให้เราไม่ให้มันเลอะนั่นเอง จ้ะ มาไปเลเวลต่อไป โอ้โห พี่ฝนมาเลเวลเก้าแล้วค่ะแป๊บเดียว มาอุ๊ย เปลี่ยนด่านอีกแล้ว ข้างหน้าดูเหมือนว่าจะมีผู้หญิงสีชมพูอยู่ เฮ้ย เขาทำอะไรเราอะโอ๊ย ตายแล้ว คอยว่าเราอะ แล้วก็ข้างหน้ามี boyfriend สองคน ไว้ทำอะไรเอ่ย วิมีผู้หญิงใส่เสื้อสีชมพู นี่เธอหยุดนะ เอ้า มี boyfriend คอยปกป้องเราอยู่ และในที่สุดเราก็เข้าเส้นชัยมาแบบสวยๆได้เลยค่ะ เย้ ปะเราไปด่านต่อไปกันดีกว่า โอ้โห วิข้างหน้ามี boyfriend เยอะเลย เพราะฉะนั้นจะต้องมีสิ่งกีดขวาง เก็บรองเท้ามาได้ เก็บกางเกง นี่ คอยเดินตามมาแล้ว คอยช่วยเหลือปึ๊บ นี่ makeup เก็บมา เก็บทันไหมอะเมื่อกี้ อ๋อทัน อาบน้ำแต่งตัวกันดีกว่าค่ะ นี่เฮ้ยเสื้อเสื้อ โอ้ เกือบไป เก็บ เก็บนี่ก่อนทรงผม ได้ มา ข้างหน้ามีกุญแจ ได้แล้ว เอ๊ะ พี่ฝนคิดว่าข้างหน้ามันน่าจะมีเหมือนกับขี้โคลนนะคะ เฮ้ย boyfriend ตามเรามาสามคนเลยอะ นี่ไงจริงๆด้วย นี่วางเสื้อ โอ้โห เป็นรูปผู้ชายมากสุภาพบุรุษ <laughs> เก็บมาแล้ว และในที่สุดฮันนี่ควินก็เข้าเส้นชัยได้แล้วจ้า เข้ามาแบบสวยๆด้วยนะคะ ตอนนี้พี่ฝนเลเวลสิบแล้วว่ะแป๊บเดียวเอง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเกมนี้ก็สนุกมากๆเลยนะ เพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นแล้วก็ พี่ฝนจะทำลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด Share กดกระดิ่งรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะ วันนี้พี่ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า